มาเลยครับ มารวยกับช่องดงนาเพลิน วันที่ 11 ทับ โอ้ย วันที่ 12 ครับ ขอโทษ วันที่ 12/11/66 ของมื้ออื่นนะครับเด้อ นี่ของมื้ออื่น ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ของวันพรุ่งนี้ เบิ่งของวันพรุ่งนี้ก่อน 741 โอ้ย 7147 147 74 14 17 นะครับเนาะ ตัวกัน 5711 ตัวกัน 5711 เบิ่งเอาเด้อครับ มื้อนี้มานะ มื้อนี้มางาน มางานสีดำ ญาติเสียนะครับเนาะ เบิ่งของขึ้นลาวพัฒนาแตกนะครับ ลาวพัฒนาแตก ได้ 795 มันขึ้นได้ 795 มันออก 79 ออก 79 นะครับเนาะ ฮานอย VIP ก็ออก 79 ผู้ใดโชคได้หมาน ที่อาจารย์ส่งไลน์ไปให้ ซอยอาจารย์เด้อ ซื้อน้ำมันโซล่าใส่เครื่องปั่นไฟ ซื้อน้ำดื่มถวายพระสงฆ์ ซื้ออาหารใส่เพล ซื้อน้ำมันโซล่านะครับ ใส่เครื่องปั่นไฟกับน้ำกินน้ำหยังนี่แหละ ญาติโยมเอ้ย วัดเฮามันกันดาร ให้มาเบิ่งนะครับเด้อ มาเบิ่งเอา คันบ่เชื่ออาจารย์ครับ เบิ่งผลออก ฮานอย VIP ออก 79 ครับ ออก 79 ลาวพัฒนาบนออก 79 นะครับเนาะ เกือบแตกสามตัวครับ ผมปล่อย 795 795 นะครับ มันออก 879 มื้อคืนนี่ครับ เกือบแตกสามตัวนะครับเนาะ นะครับเด้อ นะครับ ของวันที่ 11/11/66 วันที่ 11/11/66 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคีครับ 646 ครับ 646 64 66 ตัวกัน 14 18 เลขรถหมาน 4560 4560 ครับ ลืมเด้อครับ ของวันที่ 11 วันนี้ครับ วันที่ 11 วันนี้ครับ ผมสิถ่ายสองมื้อซ้อนกันไปเลยครับ ติดตามช่องดงนาเพลินให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ สิ่งแวดล้อมวัดเพิ่นครับ ยืนเบิ่งอยู่ไกลๆ นะครับ มาต่างวัดนะครับ วัดใกล้ๆ กันนี่นะครับ เห็นบ่ โนนสมโพธิครับ โอ้ ประตูเข้าศาลาเพิ่นงามงามครับ เดี๋ยวพาไปกราบปู่ใหญ่นะครับ พาไปกราบปู่ใหญ่จักคราว ช่วยทำบุญด้วยนะครับ เดี๋ยวสิส่งเลขให้ ปาด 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 เอามาหาปู่ใหญ่ก็มีพ้อเลขอีกแล้วบาดนี่ เรื่องนึงนะครับ ปู่ใหญ่ครับ ปู่ใหญ่ครับ หลวงปู่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบลครับ เพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลเด้อครับ โอ้ อยู่ในกระถางนี่ก็มีครับ อยู่ในกระถางนี่ก็มี อ๋อ มัน 232 คือ 28 คือ 283 นี่แหละครับ โอ้ ผู้ใดเนาะมาจุดไว้บาดนี้ครับ เห็นเลยครับ เต็มๆ เลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นเต็มๆ เลยครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ หยุดให้พักแป๊บหนึ่งนะครับ บาด เบิ่งหน้าปู่ ผู้ใดผู้จุดไว้ <laughs> พอโชคพอดี <laughs> มากราบปู่ใหญ่เนาะ มากราบปู่ใหญ่เฮาได้โชคพอดีครับ พาญาติโยมมากราบปู่ใหญ่ครับ ได้โชคพอดี มื้อเช้านี่ก็มีญาติโยมเพิ่นไปนอกครับ เพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพิ่นเป็นเสี่ยมาครับ เพิ่นมาบาเนี่ย เพิ่นก็มาปลงบาอยู่วัดดงนาเพลินนะครับเด้อ มื้อเช้านี่ครับ พาญาติโยมเพิ่นมากราบปู่ใหญ่ครับ กราบปู่ใหญ่ก่อน ครับ กราบปู่ใหญ่แล้วเฮาหันมาทางนี้ครับ บัดนี้ เป็นเรื่องของเฮาล่ะครับ ครับ เบิ่งของมื้อนี้นะครับ ของวันนี้ครับ อันนี้นะครับ ของวันนี้นะครับ นี่ของวันนี้นะครับ ของวันนี้ นี่นะครับ เบิ่งเอาเด้อครับ วันที่ 11/11/66 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีครับ 646 646 46 66 นะครับ ตัวกัน ตัวกันเพิ่นนะครับ ตัวกัน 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 14 18 เลขรถหมาน 4560 4560 ครับ นี่นะครับ ดูครับ เบิ่งของพรุ่งนี้นะครับ เบิ่งของพรุ่งนี้นะครับเนาะ นะครับ ของพรุ่งนี้ครับ ของพรุ่งนี้วันที่ 12 นะครับ นี่เด้อ เฮ็ดข้ามมื้อให้มื้อหนึ่งครับ เฮ็ดข้ามมื้อให้มื้อหนึ่งครับ นี่นะครับ เฮ็ดข้ามมื้อให้มื้อหนึ่งครับ ลาวสตาร์ ลาวสามัคคี ฮานอยมัดรวม 174 174 74 17 14 54 57 11 เลขรถอาจารย์ 4560 4560 เด้อครับ เบิ่งเอาครับ เมื่อคืนก็แตกไปแล้วครับ ลาวพัฒนาแตกไปแล้วครับเมื่อคืนนะครับ ครับ นี่แหละครับ เบิ่งปู่ใหญ่นะครับ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดค้างไว้ของปู่ใหญ่ เบิ่งเอาเด้อครับ ผู้ใดเนาะมาจุดไว้มาพ้อโชคพอดี มาได้รับโชคเลยนะครับเนาะ มาได้รับโชคเลย อยู่ของปู่ใหญ่นะครับ บ่ค่อยเขาอยู่ไสเลย นี่นะครับ